ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกณฑ์ใหม่ล่าสุดรอบใหม่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาตรา สี่สิบ รับเงินคืนอัตโนมัติ กลุ่มที่โดนตัดสิทธิ์กลุ่มนี้ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เรื่องแรกนะคะที่จะพูดให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกัน ก็ยังเป็นที่น่าสนใจอยู่ เนื่องจากเดือนนี้เดือนกรกฎาแล้วนะคะเดี๋ยวเดือนหน้าสิงหาคมจะจะเริ่มมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หลายท่านนะคะก็เลยสอบถามเข้ามาว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนวันไหน มีเงื่อนไขอย่างไร ซึ่งทางกระทรวงการคลังยังไม่ได้กำหนดวัน ว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนวันไหน เพียงแต่แจ้งว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนค่ะ ส่วนรายละเอียดและเงื่อนไขสำหรับผู้ที่ต้องการจะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นั่นก็คือในเดือนสิงหาคม ไม่ว่าคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว หรือว่ายังไม่มี ท่านจะต้องไปลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด ส่วนเงื่อนไขจริงๆแล้ว เงื่อนไขในรอบนี้ก็จะคล้ายๆกับรอบที่แล้ว ก็คือมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีรายได้เฉลี่ยต่อคนไม่เกิน หนึ่งแสน บาทก็ยังเหมือนเดิม จะต้องมีบ้านทาวน์เฮาส์ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวาถ้าเป็นห้องชุดไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตรเหมือนเดิม และเงื่อนไขที่เปลี่ยนแปลงนะคะ และหลายท่านจะต้องรู้นั่นก็คือรายได้เฉลี่ยของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งจากเดิมจะใช้แค่เกณฑ์รายได้ส่วนบุคคล แต่รายได้เฉลี่ยครอบครัวตรงนี้ ถ้าเรานำมาหารเฉลี่ยแล้ว ออกมาเป็นรายบุคคลก็เท่าเดิม ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนได้ ส่วนคนที่จะถูกตัดสิทธิ์แน่ๆนะคะ ตรงนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามีบัตรเครดิตก็ยังไงก็ถูกตัดสิทธิ์แน่นอนค่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนที่มีบัตรเครดิตจะต้องมีรายได้เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ส่วนคนที่มีสินเชื่อมีวงเงินกู้ซื้อบ้านซื้อรถ ตรงนี้ต้องฟังให้ชัดเจนเลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีวงเงินซื้อบ้านเกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท หรือมีวงเงินกู้ซื้อรถเกิน หนึ่ง ล้านบาท ตรงนี้ถูกตัดสิทธิ์ทันทีแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นเกณฑ์ใหม่ที่มีขึ้นมา ส่วนการขอคืนเงินประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ที่หลายท่านถามเข้ามาว่า ไหนบอกจะมีเงินเข้า ทำไมยังไม่เข้า ใครเคยบอกจะโอนผ่านพร้อมเพย์ ทำพร้อมเพย์แล้วเงินยังไม่เข้า คือตอนนี้นะคะทางประกันสังคมกำลังทำเรื่องจะคืนเงินสมทบผ่านพร้อมเพย์ จะคืนให้อัตโนมัติ ไม่ต้องเขียนคำร้อง ไม่ต้องส่งคำร้อง เตรียมผูกพร้อมเพย์ของท่านไว้ก็พอ แต่ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการ ยังไม่ได้โอนให้ แต่จะโอนเข้าบัญชีให้ท่านเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ